ดีค่ะทุกคน Zanitacation ค่ะเดี๋ยวนี้เราจะมาสรุปนะคะ ร้านอาหารที่สิงคโปร์เราไปทั้งหมดกี่ร้านอะไรบ้าง ก็พร้อมแล้วก็ไปเริ่มที่ร้านแรกกันเลยค่ะ จริงก็อยู่ที่สนามบินอยู่เลย ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ กับร้านเลนู สาขา Jewel Changi Airport ค่ะ
เป็นร้านบะหมี่สไตล์จีนค่ะ เมนูดังก็คือบะหมี่เนื้อ พอไปนั่งปุ๊บเขาก็จะให้ QR code มากดสั่งเองที่โต๊ะเลยค่ะ
ทำไมออกมากลายเป็นบะหมี่เด็กไม่มีผักใดๆทั้งนั้น เป็นการกดแบบกดสั่งอ่ะแล้วแบบงงๆไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ ขนาดว่าอันนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าสั่งอะไรเป็น
ก็ไม่
side dish
ต้นหอมไม่ผักดองไง
มาลองดูกันนะคะว่าจะยังไง บอกตัวนึกตอนแรกอ่ะนึกว่าเป็น เนื้อตุ๋นอะไรเงี้ย เค็มแต่เค็มแบบ คนติดเค็มชอบ
ก็นัว
ขอลองชิมนี้ก่อน bean curd ตอนสั่งไม่รู้ว่าคืออะไรเลย อุตส่าห์เลี้ยงเต้าหู้แล้วไงแต่อันนี้ดีมันไม่มีกลิ่นเต้าหู้อ่ะแล้วก็ เหมือนกับมันต้มอยู่ในซุปอันเนี้ยคืออร่อยนัว อีกอันนึงก็คือ อะไรนะ black อะไรนะ
ฟังกัสกาลิก
black fungus garlic นะคะ มาแบบเย็นๆ
มันจะอร่อยเพราะมันอุ่นด้วย
ไม่เคยเห็นหัวโนหรอ ปกติเจนไม่กินอะแต่ว่าอันนี้อร่อยดี มาเราดูเส้นกันนะคะเรียกว่าเส้นที่นี่อร่อยมากเรียกเส้นล่าเหมียน ใช่ไหมวะ สั่งอะไรไป ก็คือจอนมันกึ่งๆบะหมี่ราเมงอะ เนื้อแบบดูนุ่มมากเลยอะ ความมันแทรกนี้ มีกลิ่นเนื้อขึ้นมาหน่อยแต่ว่าไม่ใช่กลิ่นสาบ มาลองเอ็นกันดูบ้าง เพราะถ้วยของเราแพงที่เอ็น นุ่มมาก มากเลย ใจอยากจะสั่งแบบเอ็นเปล่า แต่ไม่มี
มาต่อกันที่ร้านที่ 2 ค่ะ Tong Ah Eating House
เขาขายเป็นอาหารเช้าสไตล์สิงคโปร์แท้ๆเลย คือเปิดมาตั้งแต่ปี 1939 แล้วนะคะ ปัจจุบันน่ะก็เป็นรุ่นที่ 4 แล้วนะคะ ที่มาบริหารแล้วก็ทำให้เรากินอยู่วันนี้ แต่ก่อนหน้านี้นะคะ อยู่ตรงตึกแดงที่เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คเลยนะ อีกแห่งหนึ่งของไชน่าทาวน์สิงคโปร์นะคะ
ตึกนี้นี่แหละจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมีเขียนปี 1939 ด้วยใช่ไหมก็เป็นปีที่ร้าน Tong Ah เปิดนี่แหละ แล้วก่อนหน้านี้ก็มีร้านบาร์ rooftop นะคะ Potato Head ก็เคยมาอยู่ที่นี่แต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะเขาย้ายออกไปแล้วค่ะ
ส่วนร้านที่เราอยู่ตอนนี้ก็เลย move มานะคะ อยู่ที่เป็น shophouse ฝั่งตรงข้ามอยู่ไม่ได้ไกลกันมากค่ะ แล้วก็ถามว่าอาหารเช้าสิงคโปร์คืออะไร toast แบบว่าขนมปังทา ไส้สังขยานะคะ นี่
สำหรับร้านตองอานะคะ ก็เป็นร้านอาหารเช้าสไตล์สิงคโปร์ในตำนานแบบที่คนท้องถิ่นเขามาทานกันจริงๆค่ะ โดยที่อาหารเช้าของร้านตองอาเนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด 4 แบบด้วยกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้ขนมปังแบบไหนไปทาเนยแล้วก็สังขยาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ traditional หรือว่าจะอยากได้ขนมปังแบบบางกรอบ เป็น French toast หรือว่าเป็นขนมปังนึ่งค่ะ โดยที่ทุกเซตเนี่ยจะเสิร์ฟมาคู่กับไข่ลวก 2 ฟองนะคะ แล้วก็ชากาแฟเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาแบบร้อนหรือว่าแบบเย็นค่ะ
ตอกไข่จ้า
วิธีทานค่ะทุกคน อันดับแรกเลยก็คือตอกไข่แล้วก็ตีให้แตกค่ะ
จากนั้นเราก็จะใส่แม็กกี้นะคะ จากนั้นก็ คลุกๆๆค่ะ ก็ เอา ชิดือพี่คนนี้มาจิ้มจ้ะ ก็กิน อร่อยอ่ะ มันไม่เหมือนกับที่ไทยอ่ะสังขยา อีกแบบหนึ่งที่เราสั่งอ่ะ สั่งเป็นแบบว่า ขนมปังบางนะคะ แต่ก็ข้างในก็เหมือนกัน ใส่สังขยา สังขยาอยู่ที่เนี่ย อันนี้คือเนยนะ นี่คือเนย สังขยาของสิงคโปร์จะไม่เหมือนที่ไทย สังขยาของสิงคโปร์นะคะ จะทำจากกะทิไข่ใบเตย แล้วก็น้ำตาลไหมค่ะ อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่เจนชอบก็ได้นะ เพราะเจนชอบกินแบบน้ำตาลไหมแบบมีความคาราเมลอย่างเงี้ย บางสูตรบางร้านอ่ะ จากน้ำตาลไหมเขาก็อาจจะใช้เป็นน้ำตาลโตนดน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ ว่าสังขยาของไทยมันจะเป็นอารมณ์แบบว่านมผงนมข้นใช่ไหม แต่ของสิงคโปร์อ่ะเรียกได้ว่าเป็นแยมมะพร้าวเลยอ่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะทุกคนว่า มันไม่ใช่สังขยาใช่ปะ เขาก็เรียกว่า Kaya toast Kaya toast นี่แหละ
มาต่อกันที่ร้านที่ 3 ค่ะ CAFE KREAMS
ถึงสิงคโปร์จะมีแค่หน้าร้อนกับหน้าฝน แต่เราก็สามารถยก Korean Autumn มาไว้ที่สิงคโปร์ได้ค่ะ เลิศ
แค่เปิดประตูร้านเข้ามานะคะ ก็เจอความใบไม้ร่วงความ autumn ตบหน้าเขาอย่างจังๆเลย แล้วการตกแต่งของร้านนะก็เป็นแบบโทนอบอุ่นอบอุ่นนะเธอ นอกจากนั้นนะ พอเราเปิดประตูเข้ามานะคะ ก้าวเข้ามาร้านอย่างแรกที่จะเจออะไรก็คือตู้เค้กค่ะ แล้วมันดูน่ากินมาก แล้วก็มีเยอะมากเลยนะคะทำให้เสียงมันเหน่อ แต่ที่เจนตั้งใจมาร้าน CAFE KREAMS เนี่ยนะคะ เพราะว่าตั้งใจมากิน Dalgona Coffee ค่ะ คือเขาดังมาก ดาโกน่าคือเหมือนกับน้ำตาลแผ่นมันใน Squid Game นะคะ แล้วก็นอกจากเค้กนอกจากกาแฟแล้วเนาะอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่อย่างหนึ่งสิเมนูอื่นๆนะคะ ก็มีพวกพาสต้ารีซอตโต้ค่ะ เป็นอาหารแบบพวก brunch อย่างเงี้ยออกแนวแบบอาหารฝรั่งฝรั่งมีสเต็กไปอีกนะคะ มีสลัดด้วยค่ะ
ยอมรับณจุดๆนี้ว่าลืมขายกาแฟค่ะทุกคน <laughs> กินไปสักหน่อยแล้วอะเนาะอร่อยนะ นี่เป็นอย่างนี้
ดาโกน่าข้างบนกาแฟก็คือไม่มีความหวานใดๆทั้งนั้น ดิฉันที่กินกาแฟไม่หวานไม่เป็นก็เลยต้องแบบอันนี้ข้ามแล้วก็กัดคำนี้เป็นรอยกัดค่ะทุกคน ใหญ่ๆร้านที่ 4 จะพาทุกคนไปกินข้าวหน้าไก่ย่างราดด้วยซอสถั่วเหลืองหรือที่เรียกว่าข้าวหน้าไก่ซีอิ๊วค่ะ ที่ร้าน Liao Fan Hawker Chan เป็นร้านมิชลินสตาร์1ดาวที่ราคาถูกที่สุดในโลกเลยค่ะ เดิมเป็นแค่แผงขายอาหารริมทาง เจ้าของและดำเนินการโดยเชฟชานฮงเมงค่ะ และก็ในปี 2016 นะคะ ร้านนี้แหละค่ะก็กลายเป็นหนึ่งใน2ร้านแผงขายอาหารริมทาง แห่งแรกของโลกที่ได้รับรางวัลดาวมิชลินค่ะ ประมาณ 5 ปีต่อมาค่ะ ร้านเนี่ยก็ได้กลายมาเป็นแฟรนไชส์
แฟรนไชส์ระดับนานาชาติตั้งชื่อภาษาอังกฤษว่า Hawker Chan ค่ะ เอาตรงๆอ่ะร้านเนี้ยในไทยก็มีแต่ไม่เคยกินนะ มีหลายสาขาแบบทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่นี่เนาะที่สิงคโปร์ original แล้วก็มีที่ไต้หวันจีนมาเลออสเตรเลียฟิลิปปินส์คาซัคสถานไทยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะทุกคน original ก็ต้องอยู่ที่สิงคโปร์ไชน่าทาวน์นี่แหละค่ะ ถ้าไม่ผิดนะก็คือสาขานี้นะที่เรามากิน
เมนูมีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ เจนสั่งเป็นรวมเลยค่ะ ทั้งไก่ย่างหมูแดงหมูกรอบค่ะ แน่นอนนะคะว่าเราต้องเริ่มจากไก่ซีอิ๊วก่อนเลยจ้า
นุ่มมาก อร่อยมาก ออกหวานหวานแต่กระดูกก็คือใหญ่มากเหมือนกันจ้าดาที่หมูกรอบค่ะทุกคน กรอบมาก เนื้อนุ่ม ข้าวนุ่มอร่อยมาก กินพริกดอง ตัดเลี่ยนทุกอย่าง เลิศหมูแดงสไตล์สิงคโปร์ นุ่มมาก นุ่มหวาน
และอีกหนึ่งเมนูถ้ามาที่ Liao Fan Hawker Chan แล้วต้องสั่งเลยนะคะทุกคนก็คือ Ice Jelly Honey Lime ค่ะ เป็นน้ำผึ้งมะนาวแบบเย็นนะคะ แล้วก็มีเจลลี่เด้งดึงเพิ่มความสดชื่นเข้ากันอย่างลงตัวมากเลยค่ะ บอกเลยว่าดับร้อนของสิงคโปร์ไปได้แบบอยู่หมัด ร้านต่อไปนะคะ ก็ต้องเป็นข้าวมันไก่ค่ะทุกคนที่เขาว่ากันว่าอร่อยที่สุดในสิงคโปร์เลยกับร้าน Tian Tian Hainanese Chicken Rice ค่ะ อยู่ที่ศูนย์อาหาร Maxwell Food Center ที่เนี่ยมีร้านอาหารเยอะมากเลยนะร้านข้าวมันไก่ก็เยอะ เราต้องหาร้านสีน้ำเงินค่ะทุกคน คือร้านเทียนเทียนที่ถูกต้อง รีวิวแบบกระชับกระชับได้ใจความเลยนะ คือเนื้อไก่อ่ะ มันชิ้นใหญ่ มันนุ่ม มันเต็มคำ มันฉ่ำ มันอร่อยมาก ส่วนข้าวมันนะคะ ก็เต็มเม็ดเต็มคำ หอมอร่อยค่ะ ส่วนน้ำราดเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้แหละเป็นตัวเพิ่มความฉ่ำที่แท้ทรูนะคะ เพิ่มความหอมนี่อาจจะเป็นความ complete ความอร่อยขั้นสุด แต่ข้อเสียสำหรับคนที่ชอบจิ้มน้ำจิ้มนะคะ ก็คือทางร้านเขาให้น้ำจิ้มมาน้อยค่ะ ต้องบอกว่าน้ำจิ้มที่นี่นะคะ ไม่เหมือนกับที่ไทย ที่สิงคโปร์เนี่ยจะเป็นพริกตำค่ะ เน้นเผ็ดอย่างเดียว ไม่ใช่เต้าเจี้ยวแบบที่ไทยนะ ร้านที่ 6 มาพักกินกาแฟกันหน่อยนะคะ ที่ร้าน Bacha Coffee เจนมาสาขา The Shoppes นะคะ อยู่ที่ Marina Bay Sands ค่ะ Bacha Coffee เป็นแบรนด์ลูกของชา TWG นะคะ สีของร้านเนี่ยก็จะเป็นสีแดงทองดูโดดเด่นหรูหราเหมือนกันเลยค่ะ Bacha เนี่ยก่อตั้งในปี 1910 นะคะ มีต้นกำเนิดมาจากประเทศโมร็อกโกค่ะ จุดเด่นของร้านคือทางร้านนะคะแต่กาแฟชั้นเยี่ยมที่คัดสรรจากประเทศต่างๆจากทั่วโลกค่ะ รวมทั้งหมดกว่า 200 สูตรจาก 35 ประเทศ ทางไทยของเราก็มีนะคะ มาจากเชียงรายค่ะ ส่วนบรรยากาศภายในร้านนะคะ ให้อารมณ์เหมือนกับซุกหรือว่าตลาดของอาหรับค่ะ และในส่วนของ packaging นะคะ บอกเลยว่าสวยหรูดูแพงทั้งเซ็ตกาแฟแบบ take away แล้วก็ถุงกระดาษที่ดูเด่นนะคะ มีการปั๊มนูนสีทองบอกเลยว่าสวยมาก หลายๆคนเนี่ยก็มักจะซื้อเป็นของฝากจากสิงคโปร์เลยค่ะ ขอดอกจันไว้ 5 ดอกตรงนี้ว่า ถ้ามาให้สั่งกาแฟแบบร้อนนะคะ เพราะทั้งแบบร้อนที่ได้เป็นกากับแบบเย็นที่ได้เป็นแก้วเนี่ยราคามันเท่ากันเลยค่ะ แล้วแบบร้อนมันก็ถ่ายรูปสวยกว่าด้วย แต่เจนอะกินกาแฟร้อนไม่เป็นนะคะทุกคน ก็เลยต้องสั่งแบบเย็นค่ะ ถ้าเป็นแบบร้อนเนี่ยนี้ออมสั่งเป็น Milano Morning Coffee นะคะ จะเป็นช็อกโกแลต malty nutty นะ แล้วก็มีความหวานๆมันๆค่ะ ส่วนแบบเย็นนะคะ เจนสั่งเป็น Caramello Morning Coffee เพราะว่าเห็นแค่คำว่าคาราเมลเจนก็สั่งแล้วอะค่ะ ทุกสูตรนะจะเสิร์ฟมาพร้อมกับวิปครีม chantilly นะคะ ถ้าเกิดว่าสั่งเป็นกาแฟเย็นก็จะได้ซีรัปมาใส่ในกาแฟเย็นด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลกรวด แล้วก็มีเมล็ดวานิลาด้วยจ้ะ
หลอดก็คือ Amazing นะ มีปั๊ม Bacha Coffee ด้วยอ่ะเวอร์วังอลังการมาก นะครับ เออ หอมคาราเมล แต่ว่า เขาใส่น้ำตาล อร่อย นอกจากนี้ก็มีขนมของหวานเบเกอรี่ด้วยนะ น่ากินมาก
ต้องบอกว่าประทับใจร้านนี้มากเลยนะคะ ขนาดที่ใส่ใบเสร็จอะยังสวยขนาดนี้อะเธอเก็บมาเป็นที่ระลึกเลยจบๆร้านที่ 7 พามากินอาหารเช้าแบบดั้งเดิมของคนจีนในสิงคโปร์ที่ร้าน Ya Kun Kaya Toast ค่ะ บอกเลยว่าร้านนี้มีสาขาเยอะมาก มากกว่า 50 สาขาอีกนะ เดินไปที่ไหนก็เจอ จะพูดว่ามีทุกห้างเนี่ยก็ไม่เกินจริงค่ะ ไหนจะต่างประเทศอีกในไทยก็มีประมาณ 19 สาขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพใช่ไหมต่างจังหวัดก็มีนะ อย่างเชียงใหม่นครศรีธรรมราชอุดรธานีค่ะ Ya Kun Kaya Toast นะคะ เป็นร้านกาแฟขนมปังปิ้งสัญชาติสิงคโปร์แท้ก่อตั้งโดยคุณลอยอันคุณ เสิร์ฟความอร่อยมาตั้งแต่ปีคศ 1944 ประมาณ 80-81 ปีแล้วค่ะ วิธีกินก็เหมือนกับร้าน Tong Ah Eating House เลยนะคะ Ya Kun Kaya Toast Kaya เนี่ยมาจากคำว่าสังขยาค่ะ
อร่อย
แล้วก็ toast เนี่ยคือขนมปังปิ้ง โดยส่วนตัวเจนชอบร้านยาคุณมากกว่านะคะ มาต่อกันที่ร้าน HEYTEA ร้านชานมเจ้าดังจากจีนค่ะ คือเขาขายเป็นชาดั้งเดิมที่เข้าถึงคนยุคใหม่ได้เป็นอย่างดี เพราะว่าส่วนประกอบมีความพิถีพิถันค่ะ ไม่ใช้ครีมเทียม แต่ว่าใช้นมสด ใบชาก็มาจากแหล่งต่างๆของจีนแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ต้มสดใหม่ทุกวัน ผลไม้ก็ใช้ผลไม้สดด้วย ไม่ใช้ผลไม้กระป๋อง แล้วก็ไม่ใช้แยมผลไม้แต่งกลิ่นด้วยค่ะ HEYTEA เนี่ยเขาก่อตั้งตั้งแต่ปี 2012 นะคะ จากร้านชาเล็กๆที่ชื่อว่า Royal Tea ในเมืองเจียงเหมินมณฑลกวางตุ้งค่ะ ในปี 2015 เนี่ยเขาก็เข้าสู่ตลาดเมืองกวางโจวและเซินเจิ้น มีสำนักงานใหญ่นะคะ ก็อยู่ที่เซินเจิ้นนี่แหละ แต่ต่อมาก็มีปัญหาเรื่องเครื่องหมายการค้าค่ะ จากชื่อเดิม Royal Tea ก็เลยถูกยกเลิก แล้วก็เปลี่ยนเป็น HEYTEA ในปี 2016ค่ะ
ที่คนนี้คือสัญลักษณ์ของโลโก้ของ HEYTEA ใช่ปะแต่ว่าเท่าที่เจนไปดู search หาดูนะคะ คือเขาเข้าประเทศอื่นอ่ะเขาก็มีการเปลี่ยนลงเปลี่ยนลายนิดหน่อยอ่ะแบบน่ารักมากๆเลยอ่ะ
จากเลือกอยู่นานนะคะ เจนก็สั่งเป็น brown sugar boba milk tea ค่ะ
หวานฉ่ำไข่มุกยังร้อนๆอยู่เลย
โดยส่วนตัวแล้วก็ชอบนะคะ เพราะว่าชานมไข่มุกหอมๆค่ะ แล้วก็ไข่มุกหนึบๆกำลังพอดีเลย มาต่อกันที่แบรนด์ frozen yogurt ร้านดังจากสเปนนะคะ เหยาเหยาค่ะ เสิร์ฟพร้อมท็อปปิ้งหลากหลายทั้งผลไม้สดมูสลี่ แล้วก็ซอสที่เราสามารถเลือกได้เองค่ะ
เขาทำมาจากนมขาดมันเนยที่ชื่อแบรนด์ว่าเหยามิวค่ะ ในปี 2009 อ่ะ มันก็เริ่มจากการเป็นแค่ธุรกิจครอบครัวเท่านั้นค่ะ แต่ว่าหลังจากเปิดตัวเหยาเหยาก็แบบเหมือนดังมากได้รับการตอบรับคือแบบดีมาก เพราะว่ารสชาติอร่อยเนาะแล้วก็มีประโยชน์ ใช้ของก็ดีก็อร่อยอย่างเงี้ย ก็เลยมีคนติดต่อไปหาคุณเจ้าของนะคะ คุณเปโดรเอสปิโนซาเยอะมากนะ สุดท้ายเขาเลยตัดสินใจนะคะทำเป็นขายเป็นแฟรนไชส์ค่ะ มีการขยายสาขาแบบเยอะมาก ตอนแรกก็ประเทศใกล้ประเทศใกล้ๆก่อนเนาะ จากสเปนอย่างเงี้ย ก็ไปโปรตุเกส โมร็อกโก ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ปี 2013 เนี่ย ก็ขยายสาขามาถึงสิงคโปร์แล้วค่ะ ได้มาแล้วฮะ ใส่เป็นChips Ahoy Biscoff ราดคาราเมลจ้ะ คาราเมลเยิ้มๆโยเกิร์ตเปรี้ยวๆ Biscoff กับคาราเมลหวานๆ อร่อยมาก อร่อยอ่ะ หวานตัดขาได้เลย
ร้านที่ 10 พามากินข้าวอบหม้อดินเกาหลีค่ะทุกคนที่ร้าน Sagye Korean Pot Rice and BBQ ค่ะ เห็นเขาว่าบาร์บีคิวไหมทุกคน คือเนื้อย่างอ่ะมันดูน่าตำน่าโดนมากๆลายเนื้อคือสวยสุดๆ พอเรามานั่งปุ๊บเขาก็เสิร์ฟเครื่องเคียง4อย่างเลยค่ะ บอกเลยว่าอร่อยไม่พอแถมเติมได้ไม่อั้นอีก เจนมีความรู้สึกว่าร้านนี้มีความเป็นเกาหลีสูงมากเลยค่ะ เพราะว่ามีน้ำให้บริการฟรีแบบ Korean style สุดๆ แถมพวกช้อนตะเกียบก็เก็บไว้ลิ้นชักใต้โต๊ะนะคะ เหมือนที่เคยไปที่เกาหลีเลย รวมถึงมีทิชชู่ด้วย คือร้านอาหารที่สิงคโปร์ส่วนใหญ่เขาไม่มีทิชชู่ให้ค่ะ พอเราสั่งอาหารเสร็จปุ๊บซุปก็มาเสิร์ฟทันทีค่ะทุกคน ซุปร้อนๆ สดคล่องคอไปพลางๆ รอข้าวอบหม้อดินมาเสิร์ฟค่ะ คือรสชาติมันอาจจะไม่ได้เข้มข้นมากนะคะ แต่ว่า กินไปแล้วแบบอยากบินไปเกาหลีเลยอะมันถูกต้องมันคือ Korean ที่ถูกต้อง
กิมจิแตงกวาอร่อยมากค่ะ น่าจะได้ขอเพิ่มเร็วๆนี้ สลัดบรอกโคลีค่ะ น้ำสลัดฉ่ำมากเลย รสชาติเกาหลีจริง มีอันนี้อีกอย่างหนึ่งนะทุกคน ผัดถั่วงอก ไม่ใช่ถั่วงอกไทย ไม่ใช่ถั่วงอกเกาหลี ถั่วงอกสิงคโปร์ ไม่เหมือนที่ไหนเลย
แล้วข้าวอบของเราก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนน่ากินมากเลย beef short rib
ซี่โครงเนื้อย่าง beef short rib นะแล้วก็มีไข่แดงสดๆ น่าจิ้มมากนะคะมีงาคั่วด้วยใส่หอม แล้วก็ใส่ beef sauce ค่ะ ปลาใหญ่กราบน่ากินสุดๆ หัวใจเต้นตุบๆเลย ในส่วนของปลาไหลก็จะราดด้วยเป็น sweet sauce ค่ะ หอมมากเลยทุกคนอยากให้ได้กลิ่นมาก แล้วก็มี crispy ขิงอยู่ข้างบนนะฮะ มี perilla leaf ด้วย
และขั้นตอนการกินนะคะ อย่างแรกเลยก็คือใส่ซอสก่อนเลยจ้ะพี่สาว จะบอกว่าเนื้อแต่ละประเภทเนี่ยก็ใส่ซอสที่แตกต่างกันนะ ก็จะได้ซอสไม่เหมือนกันนะคะ ของ beef short rib กับปลาไหลเนี่ยก็คนละตัวกันเลยค่ะ แล้วก็ราดไปนะคะตามความชอบค่ะ จากนั้นเราก็โคเรโคเรค่ะทุกคนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
โดยที่ตอนที่เราคลุกอ่ะ เราจะเหลือแบบพวกข้าวก้นหม้อนะ ไม่ต้องไปขูดนะ
พอเราโคเลจนพอใจแล้วนะคะ เราก็ตักทุกอย่างมาไว้ที่ถ้วยที่เขาเตรียมไว้ให้ตรงนี้ก็ระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าเจทำหกมาแล้วค่ะทุกคน
พอเสร็จแล้วนะทุกคนเราก็บอกพนักงานนะ เขาจะมาเติมซุปให้เราค่ะ นี่ มันจะเป็นซุปคนละแบบกับอันนั้นนะ คนละอันกัน เติมซุปเสร็จก็คือปิดฝาอบเอาไว้ค่ะ อบแล้วอบอีก อบแล้วอบอีก จากนั้นเราก็มา enjoy ข้าวอบหม้อดินของเรา
คือต้องบอกว่ามันอร่อยมากเลยค่ะ ถึงปกติเจนจะชอบกินปลาไหลยังไงนะคะ ก็ไม่ชอบกินหนังปลาอยู่ดี แต่ที่เนี้ยมันไม่คาวเลยอ่ะ มันอร่อยนะคะ รสชาติก็ไม่ได้เค็ม ซอสที่ใส่เข้าไปก็คือทำให้มันกลมกล่อมเข้ากันมากๆ การที่โปะกิมจิแล้วกินเข้าไปเนี่ยก็คือนิพพานค่ะ พอเรา finish ข้าวอบเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็มาเปิดซุปค่ะ เขาเรียกว่าซุปนูรังจิ หรือว่า crunchy rice เจเรียกมาว่าข้าวซุปก้นหม้อค่ะทุกคน มันเป็นส่วนที่ข้าวอ่ะติดก้นหม้อใช่ไหม ก็จะมีความกรุบกรุบกรอบกรอบไม่นิดนิดเป็นมะเร็งหน่อยหน่อย แต่นี่จะรู้สึกว่าสงสัยเจนจะปล่อยให้มันติดเยอะเกินไปนะคะ เจนหมายความว่าคือมันหนาไปอะมันก็เลยไม่ค่อยกรุบกรอบเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ซุปอันนี้นะเป็นชาค่ะ พอกินเข้าด้วยกันกับนูรังจินี่ก็เลยช่วยในเรื่องการย่อยอาหารได้ด้วยค่ะ
ผมยัง แต่อร่อยอ่ะ เป็นแบบสดชื่นแปลกๆ
แล้วพนักงานก็คือ joy มากสนุกเวอร์
อร่อยอร่อยอร่อยมากสาเกสาเกอร่อย
<laughs>
อร่อยมากๆสาเ
Sagye.
สาเก
ก
อร่อยอ่ะ
What does this mean?
สาเก seasonal rice.
See
Season rice.
Seasonal.
With Four Seasons.
Ah yeah, seasonal
Yeah,
Four season.
yeah.
season.
ไทยอนซอง
ไทยอนซอ
<laughs>
มาต่อกันที่บักกุเตซุปขาวใสสไตล์แต้จิ๋วที่ร้านซงฟาบักกุเตค่ะ
ถึงแม้ว่าโซฟานะคะจะมีหลายสาขาแล้วก็มีในหลาย ๆ ประเทศใช่ไหมแต่ว่าสาขาที่จะพามานะคะ ก็คือสาขา New Bridge Road เพราะเขาว่ากันว่าสาขานี้แหละค่ะที่ได้มิชลินไกด์นะจ๊ะ ร้านทรงฟาบักโกเตะนะคะ เปิดแต่ปี 1969 ก็คือหลายสิบปีแล้วมาก ๆ เลยนะคะ เห็นสาขาเยอะแยะเยอะแยะอย่างเงี้ยนะคะ แต่เดิมอ่ะเขาเป็นแค่ร้านรถเข็นเอง การตกแต่งของร้านอ่ะก็ยัง keep ความเป็นแบบว่า local อ่ะอารมณ์แบบว่าเป็นโต๊ะไม้ให้เราไปล้อมวงกินข้าวจิบชงจิบชาอย่างเงี้ยค่ะ
บักกุเตที่ทรงฟ้าจะแตกต่างจากสไตล์หาดใหญ่หรือว่ามาเลเซียนะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลเข้มใช่ไหมหอมกลิ่นยาจีน อันนั้นเป็นสไตล์ฮกเกี้ยนค่ะ แล้วด้วยความที่ใช้เครื่องเทศที่แตกต่างกันนะคะบักกุเตที่ทรงฟ้าเนี่ยจะเป็นสไตล์แต้จิ๋วได้ความเผ็ดร้อนจากพริกไทยซาลาวักค่ะ ใครที่เป็นสายซดน้ำซุปต้องชอบมากแน่เลยค่ะ เพราะนอกจากบักกุเตแล้วก็มีพวกหมี่พวกข้าวต้มนะคะ น้ำซุปเนี่ยเติมได้ไม่อั้นเลยค่ะและรีวิวความคิดเห็นส่วนตัวของเจนนั้นจะรู้สึกว่าหมูอ่ะอันนี้ไม่ค่อยต่างกับที่ไทยเท่าไหร่ค่ะ คือมันนุ่ม มันอร่อย เอาเก็บดุนๆนิดนึง เนื้อก็หลุดออกมาจากกระดูกแล้วนะคะ แต่ที่จึ้งใจเลยก็คือความเผ็ดร้อนของปากุเตเนี่ยมันไม่ได้เผ็ดร้อนเหมือนกับที่ไทยนะคะ มันกำลังพอดีอร่อยมาก และอีกอย่างหนึ่งที่จึ้งเลยก็คือปาต้องโกะค่ะ เพราะว่ามันแบบว่ากรอบนอกนุ่มในมากคือเจนชอบกินปาท่องโก๋ที่มันเอาไปแช่ในน้ำซุปให้มันอมน้ำนิดนึง เธอแต่มันยังมีความกรอบนอกนุ่มในฉ่ำๆอร่อยสุดๆมาต่อกันที่ร้านเบอร์เกอร์จากอเมริกาค่ะ Shake Shack ซึ่งสำหรับเจนนะ เจนว่าเป็นร้านเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดเลยให้เป็นที่หนึ่งในใจเลยจ้ะ และสำหรับเมนูนะคะ ก็มีทั่วๆไปสำหรับ Shake Shack เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อเบอร์เกอร์ไก่ไก่ทอดฮอทดอกหรือว่าจะเป็นมิลเชคอันนี้เป็นเมนูดังของเขาเนาะ พวกมิลเชคอย่างเงี้ยค่ะ น้ำแบบน้ำอัดลม หรือว่าจะเป็นน้ำมะนาว มีชา มีไวน์ แล้วก็มีอาหารหมาด้วยอะสำหรับเจนนะคะ Shake Burger เท่านั้นค่ะ
Merch น่ารักมาก Shake Shack ปิ่นโตอะ
ความเป็นร้านฟาสต์ฟู้ดเนาะ เพราะฉะนั้นพวกหลอดซอสทิชชู่เนี่ยเรามาหยิบเองนะคะ แต่ที่ชอบก็คือมี station ให้ล้างมือด้วยค่ะ เขามีน้ำดื่มให้บริการด้วยนะ อันนี้ก็มากดได้เลยค่ะ ฉันชอบฟอนต์กับโลโก้ Shake Shack สิงคโปร์มากๆนะคะ Anyway มาที่เบอร์เกอร์ของเราดีกว่าค่ะ ความ Shake Shack อะเขาก็จะเอาขนมปังไปจี่กับเนยใช่ไหม เนยแบบฉ่ำฉ่ำมาก ฉ่ำทะลุกระดาษไปเลยค่ะพี่สาว ก็ผักนะคะ สดตามสไตล์ Shake Shack นะคะ เนื้อ patty นี่โธ่มันฉ่ำมาก แล้วกัดเข้าไปก็คือ คำว่า USA มันแบบตีหน้าขึ้นมาเลยนะคะ ใช้ได้ถือว่าสมมง Shake Shack ขั้นสุด อีกหนึ่งเมนูที่มา Shake Shack แล้วแนะนำให้สั่งเลยนะคะ ทุกคนก็คือ cheese fries ค่ะ และก็แนะนำให้รีบกินด้วยนะคะ เดี๋ยวชีสมันจะแข็งก่อนค่ะ พอเรากินเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาจานเอาถาดอะไรไปเก็บให้เรียบร้อยด้วยนะ แล้วเราก็มาลอง pandan shake ค่ะ ที่เป็นสิงคโปร์ exclusive นะ เขาทำจากวานิลาคัสตาร์ดค่ะ เอามาปั่นกับใบเตย มะพร้าว แล้วก็ top ด้วยน้ำตาลปี๊บแบบ crumble
มันสังขยาใบเตยเพราะกลิ่นใบเตยมันชัดมาก ไม่กรุบกรุบให้เคี้ยวอ่ะพอมิลเชคปกติของแชร์ก็คือหวานแสบคอ
อร่อยนะ ไม่อันนี้ไม่ได้รู้สึกว่า อันนี้ไม่รู้สึกว่าตัดขาขนาดนั้น
อืม
มันมีความนัวนัวของกะทิ แล้วก็มี crumble กรุบกรุบ
เออชอบตรง crumble
มาที่ร้าน 13 ร้านสุดท้ายแล้วนะคะ มาที่ร้านติ่มซำร้านดัง ที่เขาว่ากันว่าเป็นติ่มซำร้านที่อร่อยที่สุดในสิงคโปร์เลยค่ะ กับร้านเล่ชวน ที่เจนแอบอ่านผิดเป็น Swee Choon อยู่ตั้งนาน anyway นะคะ ร้านติ่มซำนี้เป็นสูตรเซี่ยงไฮ้ค่ะ เปิดมาตั้งแต่ปี 1962 ตอนนี้ก็อายุเกิน 60 ปีเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านมีสาขาเดียว แต่ร้านใหญ่มาก
ในส่วนของเมนูนั้น เวลาสั่งเขาจะให้ QR code มานะคะทุกคนแล้วก็สแกนสั่ง น่ากินมากเลย นี่ ของทอดก็คือหน้าโดนหมด ของหวานก็คือหน้าตำทั้งนั้น เราสั่งอันนี้มาด้วยแหละ Signature Hong Kong Milk Tea เพราะว่าตอนเดินผ่านมาเจอป้ายบอกว่าให้ลองเราก็เลยได้จ้ะ
รสชาติเหมือนชาไทยแต่จางๆหน่อย มีรสเปรี้ยวแบบแปลกๆ โดยส่วนตัวแล้วเข้าไม่ถึงเท่าไหร่ค่ะ มองไปรอบๆก็ไม่เห็นใครสั่งไอเมนูนี้นะ หรือว่าฉันคิดผิดนะ มาเริ่มกันที่เมนู signature ของร้านเลยนะคะ กับเล่ชวน signature เมียซัวกู ซึ่งไม่มั่นใจว่าอ่านออกเสียงถูกไหมนะคะ คือเขาจะเอาผัดหมี่ซั่วนี้ที่ผัดเสร็จแล้ว ผัดหมี่ขาวเสร็จแล้วเนี่ย เอามาอัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็เอาไปทอดกรอบ มันก็จะให้feeling แบบกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากจ้า
และทาสรักซาลาเปาไข่เค็มอย่างเราก็ไม่พลาดนะจ๊ะ ซาลาเปาใส่เค็มมาคู่กับเสียงหลงเปาสไตล์เซี่ยงไฮ้ น้ำจิ้มที่มีขิง ชอบมากๆร้อนไหม ร้อน <laughs>
อันดับแรกเลยนะคะ ต้องกัดแล้วก็ดูดซุปก่อน เดี๋ยวมันจะลวกปากนะ กินไปทั้งคำ แล้วก็กินขิงนะคะ น้ำจิ้มตามไปเฮ้ยมันอร่อยมากเลยอะแป้งมันไม่หนาไม่บางเกินไป มันกำลังดี ส่วนหมูก็คือนุ่มมาก ดูความเยิ้มของไส้ซาลาเปาไข่เค็มตรงนี้ อันนี้คือ salted egg yolk custard เปาค่ะทุกคน อันนี้เป็นแบบนึ่งนะ รสชาตินะคะ นัวมาก ไม่ได้เค็มแล้วก็ไม่ได้หวานเกินไป ไม่ได้เหลวแล้วก็ไม่ได้หนืดเกินไปค่ะ คือมันลงตัวอร่อยแบบสุดๆ
และอีกเมนูหนึ่งนะคะ สั่งเพราะว่าเป็นทาสรัก sweet potato มันชื่อ sweet potato salted egg custard ball เป็นแบบทอดนะคะ ถ้ามองไม่รู้ก็นึกว่าขนมไข่เต่าที่ชิ้นใหญ่ ทอดร้อนๆ ซอสเดียวกันกับตะกี้นี้แหละ แต่อันนี้เป็น sweet potato และก็ทอดค่ะ
คือจึ้งกับเมนูนี้มากไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้นะคะกัดเข้าไปมันเป็นความกรุบกรอบของแป้งที่อยู่ข้างนอกอะแต่ว่าพอกัดเข้าไปปุ๊บมันไม่ใช่ความนุ่มที่อยู่ข้างในทุกคน มันเป็นความหนึบอะคือถ้าใครชอบกินโมจิน่าจะเข้าใจในจุดๆนี้ มันเป็นความหนึบ เออ จริงๆอะเหมือนไข่เต่ามากเลยนะ คิดออกใช่ปะว่าข้างนอกจะเป็นกรอบๆข้างในจะเป็นหนึบๆแต่ว่าของเลชัวเนี่ยจะมีไส้ค่ะ เป็นไส้ไข่เค็มนัวๆเธอมันดีมาก ถ้าใครมาเลชัวเนี่ยต้องสั่งเลยนะคะ ใดๆคือร้านรับเฉพาะเงินสดนะคะ อย่าลืมกดเงินแลกเงินเตรียมเงินสดเอาไว้ก่อนนะคะ และนี่ก็คือ 13 ร้าน
ที่ไปในทริปสิงคโปร์ครั้งนี้ 5 วัน 4 คืนเนาะ Anyway ก็ that's it for today ค่ะ เรากลับมาเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะไม่ว่าจะพาไปไหน พาไปกินอะไรค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ